วิทยาศาสตร์การลดน้ำหนักกับโค้ชภูมินะครับ วันนี้เรามา คุยกันเรื่อง การใช้พลังงานเนาะการสะสมพลังงานของร่างกายกันดีกว่า เพราะว่าจุดนี้อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ในกระบวนการของมัน แต่ทีนี้จะพูดเชิงลึกเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อน คิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะพูดยังไงดีให้คนทั่วไปสามารถ เข้าใจภาพรวมเนาะหรือ concept ของมันได้แบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ พอจะมีไอเดียอยู่ เพิ่งผุดขึ้นมาแหละก็เลยมาลองทำดูนะครับ เดี๋ยว ใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับ เข้าใจไหมไม่เข้าใจยังไง อยากจะขอ feedback นิดนึงนะครับว่าที่ผมอธิบายไปทำให้คนที่ฟังเข้าใจมากขึ้นไหมเนาะถ้ามันไม่เข้าใจตรงจุดไหนหรือ มันทำให้สับสนกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ ผมจะได้หาวิธีอื่นๆมาอธิบาย ให้มันง่ายขึ้นเนาะแต่คิดว่านี้ง่ายแล้วแหละมาลองดูนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเข้าใจเรื่องการใช้พลังงานการสะสมพลังงานเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมันก่อนนะครับอันนี้ผมแบ่งออกเป็น3ส่วนเนาะนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ กรอบสีเหลืองนะครับ อันนี้เปรียบเสมือน fat cell หรือไกลโคเจนนะครับ เรียกว่าเป็น area ที่ร่างกายเราสะสมพลังงานเอาไว้นั่นแหละเนาะพลังงานก็เหมือนสสารอะมันจะต้องมีที่บรรจุมันเอาไว้นะครับ ก็เป็นถังเก็บนะครับ อันนี้ถ้าเราเปรียบพลังงานเป็นเงินเนาะฝั่งนี้จะเหมือนแบงค์นะครับ เป็นแบงค์เลยนะที่เอาเงินไปฝากไว้เยอะๆถูกไหมครับ เราคงไม่เก็บเงินไว้เยอะๆในกระเป๋าตังค์เนาะก็จะมี limit ในจุดหนึ่ง สีเหลืองนี่คือแบงค์นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เปรียบเสมือน เส้นเลือดของเรานะครับ ก็คือจะเป็น สถานที่ที่มีแหล่งพลังงานหมุนเวียนไหลเวียนเนาะเปรียบเสมือนกระแสเงินสดนะครับ หรือกระเป๋าตังค์ของเรานะครับ โอเคนะสีเหลืองคือแบงค์สีน้ำเงินคือกระเป๋าตังค์นะครับ ช่องสีแดงนะครับ ผมจะเปรียบเสมือนรายจ่ายแต่ละวันของเราเนาะ มีเงินในกระเป๋าก็ต้องมีรายจ่ายออกไปเนาะในชีวิตประจำวันจะเป็นพวกค่าเดินทางค่าข้าว ค่าน้ำอะไรแบบนี้เนาะ ในร่างกายเราก็คือแคลอรี่ที่ถูก burn out ออกไปนะครับ ทีนี้ฝั่งสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงเพิ่มเติมในลำดับที่2เนาะจะได้ไม่งงเอาแค่3ส่วนนี้ก่อนนะครับ โอเค อ่ะ ต้องสมมุติสถานการณ์เนาะตอนนี้เหมือนเป็นแบบ เป็นช่วงเวลาปกติที่เราไม่ได้กินข้าวเนาะ ในร่างกายเราก็จะมีพลังงานอยู่นะครับในกระแสเลือด ไอ้ก้อนๆพวกนี้นะครับ ตัวพลังงานเนี่ย ยังไม่ต้องสนใจนะว่ามันคือไขมันมันคือน้ำตาล นะเพราะว่าพลังงานก็คือพลังงานเนาะมันอาจจะมีแค่หน้าตาต่างกันเอาแค่เท่านี้ก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็นก็คือสีม่วงๆนะครับในกรอบสีน้ำเงินสีม่วงๆเนี่ยคือเทชโชหรือว่า เขาเรียกว่าขอบเขตเนาะที่เอาไว้ ที่จะทำให้เกิดการเขาเรียกเกิดเอฟเฟกต์หรือเกิดปฏิกิริยาอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายนะครับ ในเนี้ยในเส้นเลือดของเราอะ threshold เนี้ยเหมือนอะไร เราอะจะมีblood glucose เนาะหรือน้ำตาลในเลือดนึกออกไหมครับเวลาเราไปตรวจเบาหวานเนาะมันจะมีค่า blood glucose ตรงเนี้ย นะครับ มันจะมีเป็น range เนาะ70ถึง120 อะไรแบบนี้ ไอ้ threshold เนี่ยผมสมมติว่ามันเป็นขีดล่างเนาะมันคือ 70 นะครับ แล้วทั้งกรอบเนี่ยคือ 120 นะครับ เข้าใจ concept ไหม เนาะคือเมื่อไหร่ที่ร่างกายเรามีพลังงานหมุนเวียนในเลือด น้อยกว่า 70 เนาะสมมุติเป็นเรื่องเป็นตัวเลขแบบนี้เลย น้อยกว่า 70 เนาะมันก็ต้องถูกเติมเข้ามา โอเคไหมครับ เนาะ โอเค อันนี้สมมติเป็นช่วงเวลาใน ตอนที่เรายังไม่ได้กินข้าวเนาะช่วงเวลาปกติ ร่างกายเราก็มีการ burn แคลอรี่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะการหายใจ <coughs> การทำงานของอวัยวะภายในเนาะมันใช้แคลอรี่ของเราตลอดอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกๆ วินาทีทุกๆ นาทีเนาะร่างกายเราจะแคลอรี่ออกไป นะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ร่างกาย ในกระแสเลือดของเรานะครับ มีพลังงานที่ไหลเวียนน้อยกว่า threshold เนาะหรือเส้นแบ่งของมัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายก็จะเติม พลังงานออกมาจากอะไร จาก fat cell เนาะเหมือนเราไปเบิกเงินจากแบงก์ใส่กระเป๋าตังค์ของเรานั่นแหละเพื่อ เอามาใช้ต่อได้เนาะในกระบวนการนี้ก็จะเกิด เนาะการเข้าออกของพลังงานตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าร่างกายเรา มันจะต้องมี สารอาหารเลี้ยงตลอดเวลาเนาะ โอเคนะครับ เนาะก็จะเติมเข้ามาเติมเข้ามา อาจจะเติมเต็มไม่เต็มก็อยู่ใน range แหละเนาะ70ถึง120ว่าไป อ่ะอันนี้คือช่วงเวลา ปกติเนาะ โอเคถัดมา ถ้าเรากินข้าวเข้าไปใช่ไหม ก็ อ๋อจะเห็นว่าพอกินข้าวเข้าไป พวกอาหารเนี่ยก็จะมากับอินซูลินนะครับนะช่องนี้นะช่องสีม่วงนี้ ก็คือคนชอบบอกว่าเวลาเรามีอินซูลินหลั่งเนาะร่างกายจะทำไม จะไม่ใช้ไขมัน สะสม เนาะซึ่ง ก็จริง นะครับ ก็จริง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างนี้ อ่ะร่างกายเรา burn อยู่เนาะสมมุติมันว่างนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ แล้ว เรากินอาหารเนาะอ่ะอาหารกำลังลำเลียงมาเป็นแคลอรี่เลย มาตามสายอย่างนี้มากับอินซูลิน เกิดอะไรขึ้น ร่างกายเราก็ยังจะต้องใช้แคลอรี่ในการดำรงชีวิตอยู่ถูกไหมมันไม่ได้กิน carb ปุ๊บแล้วหยุดเผาผลาญนะอ่ะมันก็จะมีการใช้ออกไปของพลังงานอยู่ดีอ่ะสมมุติออกไปจนต่ำกว่า threshold แล้วยังไง เราก็แค่เอาอาหารที่เราเพิ่งกิน นะ มาเติมใส่เข้าไป ใน wallet ของเรา เนาะอันนี้ก็เหมือนแบบมี cash มี salary หรือมีค่าจ้างมีอะไรก็ได้มีเงินได้เข้ามาเนาะตรง cal in เนี่ย เนาะมันก็รออยู่ ทำให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันก็เติมใส่ wallet เราเต็มตลอดนะครับแล้วมันก็มีการใช้ออกไปตลอด นะครับ ใช้ไปก็เติมใช้ไปก็เติมสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะครับ เนาะ นั่นหมายความว่าใช่เรายังไม่ได้ใช้พลังงาน สะสม นะครับ ในแต่ละวันของเรา ช่วงที่เรากินข้าวเข้ามาเราก็จะใช้พลังงานจากข้าวก่อนนะครับเป็นแบบนี้ แบบนี้จริงๆแต่ถามว่าเรา จะอ้วนขึ้น เราจะลดน้ำหนักไม่ได้จริงเหรอถ้ามีการกินข้าวมีอินซูลินเราจะต้องกินข้าวน้อยๆเราจะต้อง เก็บอินซูลินให้ต่ำตลอดเวลาจริงไหม ไม่จริง นะครับ เรามาดูกันว่าทำไม ย้อนกลับมานิดนึงก่อน นะครับ ย้อน นะครับ โอเค สมมติเป็นอย่างนี้เนาะเราใช้พลังงานไปเนาะใช้ พลังงานไป ไขมันในร่างกายก็ถูกดึงออกมาเติมเป็น wallet เนาะ ก็เกิดการใช้ต่อไป นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเรากินอาหารเข้าไป เนาะ ปึ๊บมีการใช้พลังงานอยู่ดีปึ๊บส่วนหนึ่งเข้านี่ ปั๊บไหลมารอส่วนหนึ่งถูกเผาผลาญส่วนหนึ่งเข้ามาใน wallet ทีนี้ จะเห็นว่าที่เรากินเนาะพลังงานจะมาเยอะเหมือนกันปึ๊บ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  แล้วยังไง อ่ะสมมุติตอนนี้ใน wallet เราเต็มเนาะเข้ามา การกินอาหารเข้ามากับอินซูลินเนี่ย มีแคลอรี่มากกว่าที่ร่างกาย burn อยู่ณขณะนั้นถูกไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เนาะง่ายๆก็คือมันก็จะต้องมีสถานที่ที่เอา แคลอรี่ส่วนเกินนี้ไปสะสมนะครับ โอเค ถ้ามองจากภาพนี้เราก็จะเห็นว่าเอ้ย ดูดิ ตอนแรกอะเรามีพลังงานอยู่ประมาณ20ก้อนนะ ในแบงก์ของเรา นะครับ แต่ตอนเนี้ย ทำไงดี มันมีส่วนเกินออกมาเนี่ยไอ้3ก้อนเนี่ยก้อนส่วนเกินเนี่ยไม่เข้าพวก ถูกไหมเป็นพลังงานใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่านะสมมุตินี่คือข้าวแต่ละมื้อของเรากินเข้ามาทั้งหมดเท่านี้ แต่ในแต่ละวันเรา burn มากกว่านั้นหมายความว่ายังไง ปั๊บ เห็นไหมเราก็ยัง burn อยู่อ่ะสมมุติต่อให้ สมมุติว่าเราใช้พลังงานจาก อาหารที่กินอย่างเดียวด้วย นะครับไม่ใช่ของเก่าเลยนะ โอเคปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก่อน นะสมมุติเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าใน fat cell ของเราอะเท่าเดิม ถูกไหม เนาะ ใน wallet ของเรามีเท่าเดิมนะครับ อาหารที่เรากินเข้ามาส่วนหนึ่งเนาะถูก ใช้ออกไปเนาะในช่วงที่กินเข้ามาแล้วมีการ burn ใช้ออกไป มีส่วนหนึ่งเก็บเข้าไปใน fat cell อ่ะอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าไขมันสะสมเราเท่าเดิมถูกไหม อาหารที่เรากินก็มีบางส่วนถูกใช้ออกไป อันเนี้ย เรียกว่า energy balance ก็คือกินเข้ามาเนาะกินเข้ามา อาจจะมีเก็บเพิ่มบ้าง แต่ก็มีใช้ออกไปบ้าง โดยรวมแล้วสุดท้ายวันนี้เราไม่ได้อ้วนขึ้น แต่ก็ไม่ได้ผอมลงถูกไหม fat cell ยังเท่าเดิมเนาะ energy ยังเท่าเดิม ไอตัว ในกระแสเลือดของเราเนาะ wallet เราก็ยังเท่าเดิมนะครับ เราไม่ได้จนขึ้นไม่ได้จนลงไม่ได้รวยขึ้นเนาะ แต่นะ สมมุติว่า เรากินอาหารเหมือนกัน แต่วันนี้เราออกกำลังกายเนาะออกกำลังกาย ออกกำลังกายเลยนะ ขอดึงกลับมาก่อน ครับ นี่ โอเค ปึ๊บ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  สมมุติเราเกิดเราก็มีออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเกิด calorie deficit หรืออะไร หรือ พลังงานโดยรวมติดลบเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับ สมมตินะอ่ะใช้เงินออกไป ใช้เงินออกไป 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 เนาะเงินเริ่มน้อยอ่ะเบิกธนาคาร เบิกธนาคาร ใช้เงินออกไป ใช้เงินออกไป เบิกธนาคาร เบิกธนาคารนะครับ ใช้ไปเลย ใช้ไปเลยนะครับ ใช้ใช้เบิกธนาคาร เบิกธนาคาร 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 เนาะ นะครับ จังหวะนี้นะครับ กินข้าวเข้ามา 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 เนาะ กินมาเลย อาหารมารอละปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มารอตามอินซูลิน เนาะ ขณะที่รอย่อยนะการย่อยใช้พลังงานเหมือนกัน เบิกพลังงาน เบิกพลังงานใช้ออกไป ใช้ออกไป อ่ะ สมมุติเป็นอย่างนี้ เนาะ แล้วกินข้าวเข้ามา ปุ๊บ ปุ๊บ เติม wallet เต็มแล้วเนาะ เกิน 120 เนาะ เหมือนค่าน้ำตาลนะ แล้วก็เอาส่วนเกินนะครับ ไปเก็บ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานใช้ไปแล้วนะครับ มีพลังงานใช้เหลือเฟือ ตูม อ่ะสุดท้ายของวันเราเป็นแบบนี้ นะครับ จะเห็นว่า แบงค์เซลล์ของเราอะไอ้แบงค์ที่เก็บพลังงานของเราอะ เป็นไงมันน้อยลงถูกไหมตอนแรกมันมี20ก้อนตอนนี้มันเหลือ12ก้อนหายไป8ก้อนเนาะเหมือนพลังงานหายไป8แคลสมมติเป็นตัวเลขง่ายๆใน vein ต้องมีค่าพลังงานใน range ของมันเสมอก็จะอยู่เท่าเดิมเนาะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นเรื่องปกติพลังงานที่ burn ออกอ่ะเนี่ย let's say ว่า burn ของเก่าออกตอนที่เรายังไม่กินข้าวนะครับ ตืดอาจจะมีบางส่วนที่ burn จากที่กินเข้าไปอ่ะว่าเป็นอย่างนี้เลย แล้วยังไงก็จะเห็นว่า แบงค์ของเราอะโดยรวมแล้วคือมันติดลบถูกไหม เพราะว่าสิ่งที่เราใช้ออกไปอะ มันมากกว่าที่เรากินเข้ามา ถึงแม้ว่าที่เรากินเข้ามาเกิดอินซูลินหลั่งเกิดการเอาไปสะสมก็ตาม เนาะ มันก็ยังน้อยกว่าแคลอรี่ที่เรา burn ออกไป ทำให้ทั้งวันนี้เกิดความต่างในแบงค์ ว่าง่ายๆคือ ถูกดึงไขมันสะสมออกไปใช้ นั่นเอง นะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้หลายๆวันเนาะคือกินข้าวหลายๆวัน ก็จะเกิดอย่างนี้แหละนะครับตราบใดที่เรามีขาออกเนาะมี cal out มากกว่า cal in เข้ามาสุดท้ายแล้วจะเกิดความต่างถึงแม้มันจะเอาสารอาหาร ที่เราเพิ่งกินวันนี้เข้าไปสะสมเพิ่มเติมก็ตามแต่มันก็เติมไม่ทันแล้วก็เติมไม่เต็มกับของเดิมที่ถูกเอาออกไปใช้ ดังนั้นคือไม่ต้องกลัวเรื่องการกินอาหารนะครับไม่ต้องกลัวอินซูลินต่อให้มันหลั่งออกมาเอาสารอาหารไปเก็บอะไรก็ตามแต่ถ้าทั้งวัน ร่างกายมันต้องใช้ พลังงานเนาะมันก็จะดึงจากของใหม่ไปใช้ดึงของใหม่ไปใช้แต่ถ้ามันดึงของใหม่ไปใช้ไม่พอมันก็จะต้องดึงของเก่าไปใช้อยู่ดี เนาะคือถ้าเราใช้มากมันก็ต้องการพลังงานมากถ้าเรากินไม่ได้มากพอ สุดท้ายแล้วมันต้องดึงของเก่าไปใช้เสมอนะครับ เนาะ ก็คือ เราอะ จะต้องรู้อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกนะครับการที่เรา มี นะครับ สิ่งที่เรียกว่า fat oxidation แป๊บนึง นะครับ fat oxidize นะครับ มันไม่เท่ากับ fat loss นะครับตอนแรกก่อนเลย หมายความว่าไง นะครับ หมายความว่าเนี่ย การที่เราใช้พลังงานออกไปเนาะเป็นไขมันเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเรียกว่า fat oxidize คือการใช้ไขมันจะ fasting อยู่จะอะไรอยู่ก็ตามนะครับ อินซูลินตามใช้ไขมันนะครับอันนี้เรียก fat oxidize เนาะเอาไขมันไปใช้แต่มันไม่เท่ากับ fat loss เพราะอะไรถ้าเรากินเยอะเนาะสมมุติถ้าเรากินเยอะ นะครับ มีการเอาอาหารกลับมาเติมจนเต็มอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราจะใช้ fat oxidize เยอะ คือมีการใช้พลังงานจาก fat เยอะ แต่ถ้าเรากินเกินพลังงานที่เราต้องใช้ร่างกายก็จะเอาอาหารที่กินอะ convert มาเป็นพลังงานสำรองอยู่ดี มันก็จะเติมกลับมาจนเต็ม ก็แปลว่าวันนี้เราไม่มี fat loss คือเราไม่ได้ผอมลง เราใช้ fat ไปเยอะนะ เนี่ย fat oxidize เยอะมากเลยใช้พลังงานสะสมของเก่าเยอะมาก ก็ถูกเติมเต็มกลับมาอยู่ดี ก็แปลว่าไม่ผอมลง เข้าใจไหมนะครับดังนั้นคือต่อให้เราอินซูลินต่ำนู่นนี่นั่น fat ถูกใช้เยอะ แต่ไม่คุมแคลอรี่ เราก็ไม่ผอมนะครับ ไม่เกิด fat loss เนาะ หรือ fat oxidize ต่ำเนาะนะครับ ต่ำนะครับ ก็อาจจะทำให้ fat loss ก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเราอาจจะใช้พลังงานจากกลูโคสซึ่งlet's say ว่าเรากินข้าวเข้ามาปุ๊บปุ๊บใช้ไปจนหมดเนี่ยใช้ก้อนไอ้ก้อนเขียวๆอ่ะจากที่กินเข้ามากลายเป็นว่าอ่ะใช้ไปก่อนให้หมดเลย แต่สุดท้ายแล้วถ้ามันใช้ไม่พอนะครับ ถ้ามันใช้แล้วไม่พอต่อวันที่เราต้องการ มันทำไม มันก็จะดึงพลังงานสะสมมาใช้อยู่ดีอ่ะเนี่ยดึงจาก wallet ก่อน พอต่ำลง มันก็จะดึงจากของเก่ามาเติมใน wallet อยู่ดี สุดท้ายคือมันก็จะหมดลงนะครับ แล้วเราก็จะผอมลงเนาะ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของการใช้พลังงาน การสะสมพลังงานแบบ ผมคิดว่านี้น่าจะง่ายแล้วเนาะ ก็ลองทำความเข้าใจดูครับ แล้วเราจะไม่โดนหลอกเรื่องแบบ เอ้ย จะต้องวิธีนั้น diet วิธีนี้ ต้องนู้นนั้นนู้นนี้ คือสุดท้ายแล้วมันต้องดูที่แคลอรี่กับการดึงพลังงานไปใช้ด้วยนะครับ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะ ไม่รู้ว่าจะยาวไปไหม ก็ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ